สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมนะครับผมของวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขนาคราช แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูตัวเลขผลสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับ ขอทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูแนวทางกันเลยนะครับ ผลสรุปกันเลยนะครับ ข้างบนนี้นะครับผม เป็นหุ้นรอบโลกนะครับผม สามารถนำมาเช็คกับฮานอยได้นะครับผม แล้วก็สามารถใช้กับหุ้นรอบโลกได้ตลอดทั้งวันนะครับ ส่วนชุดข้างล่างนี้นะครับผม ตระกูลฮานอยทั้งหมดนะครับผม ตระกูลฮานอยทั้งหมดนะครับ นะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนครับ ตัวรูดวางไว้นะครับผม นะครับ หก เจ็ด แปด นะครับผม เข้าฮานอยกี่ครั้งครับผม เข้าเจ็ด หนึ่งนะครับผม อ่ะ หกก่อนนะครับ เอาหกครับ หกเข้าหนึ่งครั้งนะครับ สอง สามครั้งนะครับ หกเข้าสามครั้ง เจ็ดครับ เจ็ด หนึ่ง สอง นะครับ เจ็ดมาสองครั้งนะครับผม แปดครับ แปดมาหนึ่งนะครับ แปดมาหนึ่งครั้งนะครับ ตัวรูดนะครับ เฉลี่ยแล้วประมาณ ห้าหก ครั้งทุกวันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ห้าหก ครั้งนะครับ ทุกวันครับ ประมาณนี้นะครับผม โดยส่วนมากนะครับผม โดยส่วนมากครับ คู่เจาะนะครับผม คู่เจาะของหุ้นรอบโลกก็มาเข้านะครับ ฮานอยรวมก็มาเข้าที่ แปดห้า กาชาดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ สี่สาม เฉพาะกิจตรงนี้นะครับผม นะครับ ส่วนเฉพาะฮานอยนะครับ กิจกาชาดพิเศษปกติ วี พี แปดห้า ก็มาเข้าตรงนี้นะครับผม กาชาดบน แล้วก็เข้า หกหก นะครับ กาชาดล่างนะครับ นะครับ เอฟ ซี นะครับ ตระกูลฮานอยทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้นะครับผม จะอยู่เวิร์กนี้ ฮานอยอาเซียน ฮานอย วี ไอ พี ฮานอย อะไรต่างๆนะครับผม มันเยอะมากนะครับผม นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นสูตรนะครับ นี่คือสูตรนะครับ นะครับผม นะครับ มาดูครับวันที่นะครับวันที่สิบห้านะครับวันที่สิบห้าได้คลาดปล่อยเราไว้ให้ นะครับตัวหนังสืออาจจะไม่ค่อยสวยนะครับพอดีเลขคลาดปวดตานะครับผมนะครับเป็นมาแต่เช้าแล้วนะครับ นะครับก็พยายามลงคลิปให้ชมกันนะครับผม นะครับ วันที่สิบห้านะครับผมมคหกแปดนะครับผม สิบห้า มคหกแปด นะครับ มัดรวมนะครับผม มัดรวมนะครับผม มัดรวมหุ้นรอบโลกนะครับ หุ้น ทั้งวันนะครับผม ทั้งวันหรือว่ารอบโลกนั่นเองนะครับผม เลขนักราชวางรูดไว้นะครับผม สี่ห้าหกนะครับผม สี่ ห้า หกนะครับผม ชุดวินครับผมก็มีสี่ห้า สี่หก สี่สาม สี่สอง สี่หนึ่งนะครับ ห้าหกห้าสามห้าสอง ห้าหก ห้าสาม ห้าสอง ห้าหนึ่งหกสามนะครับ ห้าหนึ่งหกสาม หกสองหกหนึ่ง หกสอง หกหนึ่ง สามสองสามหนึ่งสองหนึ่ง สามสอง สามหนึ่ง สองหนึ่งนะครับ อันนี้คือหุ้นรอบโลกนะครับผมแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้กับฮานอยด้วยนะครับเพราะฮานอยก็อยู่ในหุ้นรอบโลกเหมือนกันนะครับผม แต่ทีนี้ เฉพาะนะครับเฉพาะมัดรวมฮานอยนะครับ ครับมัดรวมฮานอย อันนี้คือเฉพาะฮานอยนะครับผม ตระกูลฮานอยทุกฮานอยนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผม นะครับ นะครับเลขราชเน้นไปที่กาชาดนะครับ กิจนะครับผม นะครับแล้วก็พิเศษนะครับ ที่เน้นให้แค่นี้เพราะว่านะครับมันตรงกับ นะครับช่วงเวลาที่เลขราชว่างพอดีนะครับผมนะครับแต่ตรงนี้คือนำไปใช้กับ ตระกูลฮานอยได้ทุก ทุกฮานอยนะครับผม นะครับ แม่สูตรวันนี้คือ เก้าเก้าหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ นะครับเก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า นะครับผมนะครับ แล้วก็ หก หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง นะครับผม หก หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง นะครับ นะครับ เอามาบวกกันครับผมนะครับบวกกันนะครับ ได้เท่าไหร่ก็บวกตัวเองนะครับผมนะครับ นะครับ บวกตัวเอง นะครับผมก็จะได้สองนะครับผม สาม สี่ ห้านะครับ นี่ก็ได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ ตัวรูดตัวนี้นะครับผมตัวรูดตัวนี้นะครับ เฉพาะฮานอยนะครับผมเฉพาะฮานอยรูดนะครับผมสามกับห้า นะครับผมสามกับห้า วินครับ สอง แปด นะครับผม สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่งนะครับ สาม เก้า สาม แปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่งนะครับผม นะครับ เฉพาะกิจนะครับผม นะครับ กาชาด พิเศษนะครับผมขออภัยจริงๆนะครับปวดตานะครับผม เอฟ ซี เขียนผิดเขียนถูกนะครับ เดี๋ยวเลขราชจะเน้นให้นะครับ นะครับหุ้นรอบโลกนะครับเลขราชเน้นไปที่ห้าตัวเดียว นะครับ นะครับ ตรงนี้ห้าเหมือนกันครับ นะครับเน้นไปนะครับ ส่วนคู่เจาะนะครับคู่เจาะ เน้นไปที่สี่แปด นะครับสี่แปด สี่หนึ่ง นะครับ สามแปด สามหนึ่ง สามแปด สามหนึ่ง ห้าแปด ห้าหนึ่ง นะครับ ข้างบนนี้นะครับเน้นไปที่ห้า นะครับผม นะครับแล้วก็ติดสาม หกคู่ เอาละครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับผม นะครับ ขออวยพรให้ท่านโชคดีรวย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 ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ